ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายกฤษดามหากิจไพศาลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ตอนนี้จบการศึกษาแล้วเนาะ ก็โปรเจกต์ของผมก็คือเกม Monster Land ครับ อ่าไปดูกันว่า Monster Land เนี่ยคืออะไร Monster Land ครับคือเกมแนว Action อาร์ พี จี ครับบนระบบปฏิบัติการ Android ครับ โดยรองรับตั้งแต่ Android เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดสอง ขึ้นไปครับ แล้วก็เหมาะสมกับอุปกรณ์ ของ Android ขนาดไม่เกิน แปด นิ้วครับ แล้วก็ ตัวขอบเขตโครงการเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยที่กำหนดไว้ก็คือจะมีตัวละครฮีโร่สองตัว ตัว monster ภายในเกม สิบ ตัวครับ แล้วก็ตัว scene เนี่ยห้าตัว แล้วก็มีระบบไอเทม ระบบ skill การอัปเกรดตัวละคร แล้วก็ เรื่องการจัด ranking ด้วยครับ โดยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มเพศชายครับ แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเพศชายมากกว่า เพราะว่าเป็น สไตล์เกมที่เหมาะกับกลุ่ม นี้ครับ โดย ความคืบหน้าในการพัฒนาเนี่ย โดย นับตามปริมาณชิ้นงานก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่คุณภาพเนี่ย ไม่ยังไม่โอเค คือทำเอง คือทำเองก็รู้สึกว่า เอ้ย มัน หกสิบ ก็จริง แต่แบบ quality ไม่ได้ ไม่ได้ quality ไม่ได้จริงๆ ก็แบบ เอาจริงๆนะเลขมันก็ไม่ หกสิบ ครับ ก็ ก็ หกสิบ เป็นชิ้นนะแต่มันไม่เป๊ะ ช่างเถอะ next โอเคครับ เรามาดูความคืบหน้าประการที่หนึ่งครับ ก็คือ อ่า โมเดล ทรี ดี โมเดลของ Character Hero สองตัวของเราแรกครับ อย่างตัวแรกนี่เป็นตัวที่เสร็จแล้วก็จะเป็นตัว ชาวนาที่ชื่อว่าเรียมครับ เรียมโดยเป็นการดีไซน์ออกมาจากชาวนาจะมีถือเคียวแล้วก็ใส่ เสื้อม่อฮ่อมแล้วก็กางเกงสะดอครับ แล้วก็ apply กับตัวที่มีลักษณะของ assassin ครับ หรือว่านักฆ่าครับ ก็จะดู mix กัน แล้วตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเด็กวัยรุ่น hip hip หน่อยครับ ก็จะดีไซน์ไม่ให้เหมือนเกม Action อาร์ พี จี ทั่วไปที่ใช้เป็นนักดาบ นักเวทพ่อมด นักธนูใส่หมวกโรมันโอ้น่าเบื่อ เราเปลี่ยนแนวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ move ก็ตอนนี้เป็น art concept ครับ จะเห็นว่าตัวกลางนี่เป๊ะมาก เพราะว่าทำก่อนและแก้ประมาณ สิบ รอบครับ ก็จะ สวยงามหรือเปล่าช่างเถอะ move ต่อไปครับก็จะเป็นหน้าล็อบบี้ครับ นี่เป็นหน้าล็อบบี้เวอร์ชันนะ ปัจจุบันล่าสุดครับ ก็จะยังแปลกๆอยู่ เพราะว่านั่นนะครับ คุณภาพไม่โอ ก็จะอย่างนี้อยู่ ก็เดี๋ยวก็ โดยตัว หน้าล็อบบี้เนี่ยจะประกอบด้วยฮีโร่ครับ ก็คือสามารถเลือกฮีโร่ได้โดยภายหน้าต่างเนี่ยก็สามารถอัปเกรดตัวละครโดยการใช้เงินนะครับ ถ้านึกง่ายๆ ถ้าใครเคยเล่น Cookie Run ก็จะ feel เดียวกันเลย ก็คือจ่ายตังค์เพื่ออัปเกรดเลเวลตัวละครครับ แล้วก็ส่วนของ Equipment ก็เหมือนกันครับ ก็สามารถ สวมใส่ไอเทมเพื่อเพิ่ม stat ในการต่อสู้ได้ครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น sample ของ scene gameplay ครับจะเห็นว่า น้องเรียมของเรากำลังตะลุมบอนกับเจ้าตอไม้ โดยมีการปลูกข้าวสวยงามครับ ก็เป็นชาวนาเราก็ต้องปลูกข้าว กินข้าวเอง ปลูกเอง ขายเอง จบไปแล้วก็ scene ครับ ตัวนี้ก็เป็น ทรี ดี scene ครับ ก็จะมี scene จากโครงการ เอ็ม เอส ซี เดิมด้วย แล้วก็ scene ที่ทำขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็อย่างเห็นข้างล่างนี่จะเป็นขนมข้าวสารครับ แต่ว่า Quality ไม่โอเค ก็เดี๋ยวปรับกันต่อไปครับ แล้วก็ การใช้งานในเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดสามารถติดตั้งด้วยนำการนำไฟล์ เอ พี เค เข้าไปครับ แล้วก็กดติดตั้งตามปกติครับ บนเครื่อง Android ตั้งแต่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง ขึ้นไปครับผม เหมาะกับเครื่อง ขนาด แปดจุดศูนย์ ครับที่สุด แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคที่เจอประการแรกก็คือ ขาดการวางแผนที่มีประสิทธิภาพ อันนี้รู้ตัวอยู่ว่า เออ ก็ ก็เรียนไป แต่ว่าใช้ได้ไม่เต็มที่ ก็ทำให้แบบงานไม่ขั้นเป็นตอน แล้วก็ไร้ทิศทาง คือ รู้สึกสับสนเบาๆ ก็ช่างมันเถอะ ต่อไปโปรเจกต์มีขนาดใหญ่ครับ เกม Action อาร์ พี จี เนี่ยมันมันยิบย่อยมากเลยการในทุกทุก moment ของตัวนั้นก็ทำให้เวลาไม่เพียงพอทำให้คุณภาพมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็นเกรด A หรือว่าดีที่สุดครับ แล้วก็เวลาไม่เพียงพอ ก็ทำให้งานออกทุ่มเทกับงานเต็มที่ครับ เพราะว่าตอนนี้หลังจากจบการศึกษาไปก็อาจจะมีงานประจำแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ให้ดี แต่ก็ยังไม่ดี ก็ต่อไปเป็นความรู้เฉพาะทางครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ specific มากเลยครับ ก็เลยหาคนมายากแล้วก็แบบมีปัญหากับการ สุดท้ายครับสไลด์สุดท้ายครับ ก็จุดการพัฒนาตามขอบเขตเดิมที่วางไว้ให้ครบถ้วนครับ แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการ action แอนิเมชันต่างๆ ด้วยครับ แล้วก็ เอ ไอ ของตัวเกมครับ จบแล้วครับ แล้วก็ลองไปดูวิดีโอสาธิตการเล่นเกม เล็กน้อยครับ ก็จะใช้มือซ้ายในการควบคุมทิศทางครับ แล้วก็มือขวาในการควบคุม action ตัวละครนะครับ ก็ดูแล้วก็นี่ครับ สามารถใช้ skill ต่อสู้ได้ แล้วก็จะมีการ drop เงิน drop ของ แล้วก็มีตัวเกมเนี่ยจะมีการลดของพลังงานอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็พยายามเก็บ high score ได้จากการจำกัด กำจัดศัตรูให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็เพื่อเก็บสกอร์ให้ได้มากที่สุดแล้ว โดยพยายาม รักษาชีวิตรอดให้นานครับ เพื่อจะได้อยู่จัดการศัตรูต่อไปครับ โดยตอนท้ายเกมเนี่ยก็จะมีการสรุปสกอร์มาว่าได้ไปเท่าไหร่นั่นเองครับผม ขอบคุณครับ สามารถใครสนใจสามารถทดลองเล่นเกมได้ด้วยครับ
ถามดีกว่าอะไรที่สำเร็จบ้างอะครับ
ครับก็สำเร็จครับ แต่ว่าโดยความพึงพอใจส่วนตัวเนี่ยยัง เท่าที่ทำเอง แต่ว่าก็มันมันน่าจะดีได้กว่านี้ได้ได้อีกครับได้อีกจริงๆก็ นี่เป็นตัวเกมครับ ก็มีสำเร็จตัวตัวละครอะไรก็แต่ว่า เรื่องการ movement animation อะไรพอเอามาใส่จริงๆแล้วมันมันยังไม่ไม่เป็นไปตามที่คิดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันดีกว่านี้ได้ นั่นเองครับ
แล้วมันจะดีกว่านี้ให้ทันสามเดือนไหมคะ แล้วด้วยคุณภาพที่ดีด้วยใช่ไหม
อ๋อตัวตะกี้ใช่ไหม
ที่บอกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ได้ครับเราเรา
พวกพี่ๆเนี่ยตอนที่บอกหกสิบเปอร์เซ็นต์นะนะพวกพี่ๆคาดหวังว่าถึงแม้จะหกสิบแต่คุณภาพเต็มเปี่ยมเลย ปรากฏว่าน้องก็บอกคุณภาพก็ไม่ได้
ไม่ถ้าถ้าเป็น quality ผมไงแต่ว่าถ้าเกิดเออเราเราลบ quality ในใจได้เราก็รู้สึกโอเคกับมันขึ้น หรือเปล่าครับแต่ว่าก็
ค่ะ
ถามว่าได้ไหมตอนนี้เริ่มเห็นแสงสว่างในในแล้วครับแต่แต่พี่แต่แต่พี่
ที่ปลายอุโมงค์นะ
มุ่งมั่นกับการทำอย่างอัดแน่นในช่วงใกล้ใกล้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเต็มที่
คือ
ด้วย
สสวยอะนะแล้วก็ชอบเอ่อไอไอเดียที่ดีไซน์แบบ secure อย่างเงี้ย ก็ดูเป็นไทยดีอ่าทีนี้ เกมนี้เป็น อาร์ พี จี ใช่ไหมคะระดับ อาร์ พี จี แล้ว จะจะได้ถึงขั้นให้มีคนทดลองไหมคะ
วันนี้มีเครื่องใหญ่ครับเออแต่ถึงใจถึงอารมณ์กว่าครับ
ไม่แต่พี่ถามนิดนึงสิว่าแล้วมันรองรับ
อ่า
device ตัวอื่นหรือยัง
พร้อมครับ
แน่ใจนะไป test หรือยัง
แน่ใจ พร้อมแล้วถึงใจถึงอารมณ์ทุกเครื่องทุก device แน่นอนครับ
ไม่เพราะว่ามันมีปัญหาหลายหลายหลายทีมแล้วที่ทำเกี่ยวกับ Android นะ คือพอเอามา test จริงๆอ่ะ
นะครับ
แค่เวอร์ชันของ Android เองก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนนี้ถึงใจถึงอารมณ์
เพราะฉะนั้นพี่เลยอยากให้ไปลอง test เพิ่มด้วยนะครับสำหรับสำหรับบน device เครื่องอื่นๆ หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไอ้ที่เรามีอยู่นะปัจจุบัน หรือว่าที่เรามีอยู่ในมืออะคืออาจจะต้องให้คนอื่นโหลดเอาลองมาใช้ หรือว่าอาจจะต้องเอาขึ้น เอาขึ้น Play Store ไหมเป็นเวอร์ชันหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะดู feedback นะครับพี่อยากให้วางแผนตรงนี้เข้าไปด้วย
นะครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
ครับ
แล้ว ที่ที่ plan ว่าจะทำเพิ่มนี่ เพิ่มอะไรอะครับระหว่างเพิ่มฉากเพิ่มตัวผู้ร้ายเพิ่มตัวพระเอกเพิ่มเพิ่มอะไร
อ่าเพิ่ม quality ครับของตัวที่มีอยู่แล้ว
แต่หมาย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 ความว่าตัวอย่างผู้ร้ายมีแค่ตอไม้ก็จะมีแค่ตอไม้อย่างเดียว
ก่อน อ๋อที่ที่อ่าตอนนี้มีมีมีซ้อนแล้วครับแต่ว่าเอาใส่ไม่ทันเพราะว่าต้องต้องเคลียร์เพราะว่าการ add เข้ามามันมันมันมี bug นะครับเดี๋ยวต้องค่อยๆเคลียร์
ไม่แต่หมายความว่า ก็ยังจะเป็นฉากเดียวอยู่หรือเปล่าหรือจะมีเพิ่มฉากด้วย
อ๋อมี ตอน ตอนนี้ปัจจุบันมีสามฉากครับแล้วก็มีมีเสร็จแล้วอีกฉากหนึ่งแต่ต้อง opti optimize ก่อนก่อนเอามาลงเครื่องตัว mobile ครับ ให้มีความลื่นไหลในการใช้งาน
เพราะฉะนั้นจริงๆตัวละครมีมีดีไซน์ไว้ระดับหนึ่ง
ครับสองตัวแล้วก็มี art concept ตัวอื่น
ไม่เอาผมเอาผู้ร้ายผมพระเอก
อ๋อผู้ไลมีมีครับมีครับ
เฉยๆอืมคือถ้าไม่งั้นมันจะน่าเบื่อไงว่าสู้ต่อไม้แล้วก็ต่อไม้แล้วก็ต่อไม้
มีมีครับมีครับ
พอดีเมื่อกี้แอบเห็นแป๊บหนึ่งสไลด์สุดท้าย น้องบอกว่าเพิ่มอรรถรสในการเล่น ที่ฟังน้องบรรยายเนี่ยรู้สึกคลิกมากคำว่าอรรถรสในการเล่นของเกมนะเกมจะมีมันคืออะไร จะเพิ่มมันได้ยังไงครับ
ใน อะไรนะครับ
ไอจะเพิ่มคำว่าอรรถรสของน้องซึ่งมันฟังมันนามธรรมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อ๋อ เช่นเสียงเสียงเอฟเฟกต์ครับ ก็จะ add เสียงเอฟเฟกต์ให้มันให้มันเต็มกว่านี้ครับเช่นเช่นมีเสียงตัว narration เพิ่มเข้ามาตัวละครก็จะมีเสียงฮะเฮ้ยอย่างเงี้ยก็มีอารมณ์มากยิ่งขึ้นครับ แล้วแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยเราก็จะใส่ทุกทุกจุดมากยิ่งขึ้นตั้งแต่การการเคาะการเบี่ยงการกระทบกับตัวนี้ แล้วก็การเบี่ยงกลับก็คือพยายามเก็บทุกเม็ดครับตรงนี้ก็จะทำให้ผู้เล่นถึงใจถึงอารมณ์มากยิ่งขึ้นครับ
อันนี้คืออยู่ใน